สวัสดีจ้าสวัสดีจ้ามาพบพ้อกับอ้อมๆคือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้อ้อมๆได้ตำแตงนะคะตำแตงไก่ย่างไก่ทอดบ่แม่นไก่ย่างไก่ทอดกรอบๆแซ่บๆมาฝากพี่ฝากน้องทุกคนนะคะก็มีแคบหมูมากินกับ อันตำแตงนำเนาะแล้วก็มีผัก กาดเนาะมีแค่นี้เนาะค่ะเนาะ แซ่บๆอัน มี มะกอกแห้งนำเลยค่ะมะกอกแห้งโอ้ยอ้อม กินตั้งบักหลายปี ลืมข้าวลืมเห็นนะคะเข้าไป ซอกเมืองในครัวจังไปเห็นว่ามี มะกอกแห้งยังบ่หมดอยู่นะก็เลยโอ้ย เอามาแช่น้ำปลาร้าแล้วก็กิน เอามาตำกินนี่แหละค่ะเนาะ มากินตำแตงนำกันจ้า ไก่ทอดกรอบๆ ไก่บังตำแตง ไก่ทอดเองค่ะแซ่บๆ อันนี้เป็นส่วนตูดไก่จ้ะเนี่ย กรอบดีขนาดจ้ะ กรอบดีไม่อมน้ำมันด้วย วิธีทอดไก่ให้กรอบๆก็บ่ยากดอกจ้ะแต่ว่าให้ใจเย็นจักหน่อย บางทีอ้อมใจร้อน มันก็ออกมาบ่กรอบคือกันจ้ะ คำว่าใจร้อนนี่ก็คือฟ้าวล่ะจ้ะ มันมีเวลา เดี๋ยวจะบอกวิธีง่ายๆจ้ะ ใส่แป้งอเนกประสงค์ แป้งอเนกประสงค์แล้วก็ผงฟูเด้อจ้ะเด้อ อันละก็รสดีเนาะ คันไผอยากให้มันมีรสชาติ ก็ใส่รสดี อันหรือว่าไผอยากใส่เกลือซื่อก็ได้จ้ะ แต่ว่าตกแต่งรสชาติเนาะ เราสามารถใส่พริกไทยหยังได้นำเนาะ วิธีทำก็คือ แป้งก็บ่ต้องตวง กะเอาจ้ะ เทแป้งลงถ้วย ลงชาม แล้วก็ ใส่ผงฟูลงไป บ่น้อยบ่หลายเกินไปนี่แหละ แล้วก็ใส่รสดี ใส่ พริกไทยลงไปคันอยากให้หอมเนาะ แล้วก็ ตีแป้งให้เข้ากันจ้ะ เอาน้ำเย็นนะคะมาเทใส่ แล้วก็ตีแป้งให้มันแตกละเอียดให้มันเข้ากันนะ คันอยากให้เนียน กว่าเก่าก็ เอาตะแกรงมา กรองอีกทีหนึ่ง กรองเสร็จแล้วก็ ตั้งหม้อน้ำมัน ให้ร้อน บ่ต้องร้อนจัดนะไม่ต้องร้อนจัด ให้มันร้อนร้อนร้อนนะจ๊ะ แล้วเราก็ ไก่เราก็ไปชุบแป้ง ลืมบอกว่า ที่เฮาเบิ่ง ก็ช่วงเราต้องกิน <coughs> ที่เฮาเบิ่งอัน <coughs> แป้ง ที่ว่ามันพอดีก็คือ ให้มันแหลวจ้ะ บ่แม่นแหลวจนเป็นน้ำนะให้มันแหลวที่ว่าเฮาเอามือหรือเอาช้อนตักขึ้นมาแล้วเทลงก็ น้ำไหลลง สะดวกบ่แม่นลงแบบเป็นหยดเป็นหยดเป็นหยดนะจ๊ะแต่ก็บ่แม่นว่าไหลลงโจกเลยนะ เอาแบบว่า เอาเนียนๆนะคะแต่ว่าบ่ถึงกับแข็งจังซี้นะ เพราะว่าคันเฮาใส่น้ำหลายเกินไปแป้งสิบ่เกาะไก่เนาะ คันเฮาใส่แข็งเกินไปมันก็สิเกาะหลายโพด กะเอาจ้ะ เนาะ เฮากะชุบแป้ง กะลงทอด แล้วเฮาก็หรี่ไฟลง จากไฟแห้งให้เป็นประมาณกลาง ไฟกลางไปหาอ่อนนะจ๊ะ มันจะได้แบบว่าไก่บ่ไหม้ก่อนสุก เฮาก็กลับด้านไปบ่อยๆ พลิกกลับไปกลับมานะจ๊ะ มันจะได้บ่ มันจะได้เหลืองงาม ถ้าเกิดว่าเฮาเอาไว้ท่าเดียวโดนๆน่ะข้างล่าง มันติดกระทะมันสิเป็นรอยดำๆจ้ะ มันจะเป็นรอยดำๆมันสิบ่งาม ทอดจนมีสีเหลือง เหลืองงามๆสิจ้ะ แล้วก็ตักขึ้นมา สะเด็ดน้ำมัน อันนี้เป็นส่วนปีก ไก่นุ่ม แซ่บคัก แซ่บหลาย แซ่บแซ่บไก่ทอดจนลืมกินอันอื่น <coughs> เน้นไก่เน้นไก่ ตักบ่ได้ <coughs> 10 กว่านาทีแล้ว เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้ะเด้อ คำสุดท้าย <coughs> อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว ไก่ทอดก็หมดแล้วเนาะจ้ะเนาะ ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกเมนต์ทุกไลค์คือเก่าเด้อค่ะเนาะ ขอบคุณ FC ทั่วโลกนะคะ ที่เข้ามารับชมทุกๆประเทศเลยเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง บ่เจ็บบ่จน เฮงๆปังๆกันทุกคนคือเก่าจ้า พบกันคลิปหน้า คลิปต่อๆไปกับอ้อมๆนะคะเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีจ้า